ตอนนี้เราอยู่กับเกม Ori and the Blind Forest นะครับ part ที่ 11 แล้ว จาก part ที่แล้วที่เราได้ Sunstone มานะครับสำหรับเปิดหอคอย เปิดเข้ามาสู่หอคอยนี้เพื่อช่วยเหลือ Element of Warm หรือว่าธาตุแห่งความอบอุ่นที่จะมาเลี้ยงดูไนเบลนะครับ โอเค วันนี้ part นี้ผมอยากเคลียร์ตรงนี้ เคลียร์ด่านนี้มากเลย โอเค เรามาดูกันนะครับว่าเราจะเคลียร์กันได้ใน part นี้หรือเปล่า เปิด map แป๊บ map ไม่เห็นเลยเลย โอเค ได้ เราขึ้นไปก่อนฮึบ เอา อยู่ในความโอ้ลืมไปตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ร้อนโอ้ร้อน อ๋อ ตรงนั้นก็ร้อน ตรงนั้นก็ร้อน ทำยังไงวะเนี่ย มีแต่ความร้อนแรงอยู่ในนี้ อุ้ย คือไอ ตอนที่ผมดูไอตัวหินนี่ถ้าอยู่นานๆมันก็จะร้อนแล้วเราก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ไงวะเนี่ย อ๋อโอเค ต้องกดชาร์จ ลืมปุ่มอีกเอ้า โอเคกดผิดปุ่ม อ๋อคือมันไม่สามารถโอเคผมเข้าใจแล้ว คือเราจะยืนอยู่ได้จนกระทั่งว่ามัน นั่นสินะ มันจะยืนอยู่ได้จนมันขึ้นสีแดงสินะอ้าว โอ้ แต่ละตัวมันโหดร้ายจังวะ ต้องทำไงต่อตอนนี้ ฮึบฮึบ แตก โอเคฉันไม่ควรจะเก็บเจ้าตัวนั้นสินะ ไม่ถึง แสดงว่ามันน่าจะต้องปิดลาวาตรงนี้ได้สินะ ฮึบ ฮึบเอ้า ฮึบ เอา แตกซะงั้น ยิงพลาดละ ตัวเธอ โอเคขึ้นมาใหม่แล้วนะ แกขึ้นมาใหม่แล้วสินะ ฉันจะพยายามยิงให้ไม่โดนแกแล้วกันนะ โอ้ ฮึบ ฮะ ฮึบ ฮึบ โอ้ฮึบ อ่า ทำไงต่อวะเนี่ย ฮึบ เอา อ่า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  อ่าอย่าทำร้ายกันอย่าทำร้ายกันอ่ะ ทำไงวะเนี่ยทำไงต่อวะเนี่ย ฮือ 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 โอเคตรงนี้ผมจะต้องชาร์จใช่ไหม เฮ้ย โอเคโอเค โอเค save ก่อนแล้วกันตรงนี้น่าจะพอน่าจะดีกว่า มาดูกันนะ ตรงนี้สู้ โอเคได้ละเรียบร้อย แล้วไงต่อวะเนี่ย โอ้โห โอเคอะพอเข้าใจละ ฮึบ มันจะต้องให้ใช้ทักษะทุก skill ที่เรามีเรื่อยๆไงเลย ฮึบ ฮึบโอ้โห ฮึ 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 อ่า <laughs> อ่า ฮึบ เอาไปกินโอเค เจ็บ เดี๋ยวนะ They fought for their life I made the พวกเขาต่อสู้เพื่อชีวิตของเขา ในพวกเขาครับ โฮรุ เดี๋ยว โอ้กูโมหลุดไปแล้ว เหลือแต่นารุ <laughs> นารุแบบ <laughs> แบบบาย นารุ wish sorry to see นารุนะอยากจะกลับไปเห็นหน้าของลูกตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็คือนารุลูกของตัวเองก็คือเราสินะ เอ้ากลับไปทางเดิมไม่ได้แล้วเหรอ อีหยังวะ เดี๋ยวนะขอดูแมปแป๊บ เอ้า ทางนั้นเรายังไม่ได้ไปเลยอะ ตรงนี้ก็เหลือตั้งเยอะ อีหยังวะ save ก่อน save ไม่ได้ด้วยไม่มี save แล้ว ตรงนี้เข้าไปได้ไหม อ๋อโอเคเข้ามาตรงนี้ได้ โอเค ดีมาก ก็คือเรา save ตรงนี้ก่อนได้โอเค อยากจะรู้ว่าตรงนั้นทำอะไรได้ที่เหลือ ฮึบ โซ อิกิโซ เอ้ยฝั่งนี้ไปได้ฝั่งนี้ไปได้เดี๋ยวเรา save แล้วเพราะงั้นเราขอเดินไปฝั่งนู้นดูก่อนนะ เอาเอา ฮึบ เฮซอ เอซอ อ๋อฝั่งนี้ก็ไปได้เลยโอเค ฝั่งนี้มาได้แล้วทำอะไรได้ล่ะ คำถามเลย โอ้โห ได้จริงปะเนี่ย มาได้จริงปะเนี่ย มาได้จริงปะเนี่ย อ๋อ อ๋อฮึบ ฮึบ โอเค ฮะ ไหนนี่ยังไงวะเนี่ย พอกดตรงนี้ปั๊บเราก็ต้องไปตรงนี้เลยแล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นโอเค ไม่ได้สิ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันว่าฉันเข้าใจ ฉันว่าฉันเข้าใจนะ ตรงนี้แล้วก็ อ้าวแตก โอเคถ้า save ตรงนี้ละ save ตรงนี้ก็แล้วกันฮึช เพราะเดี๋ยวตรงนั้นกลับไปเราก็ยังมีไอหินนั่นให้เรา save ได้สินะ ตรงนี้เราจะต้องขอ save ตรงนี้ก่อน ฮึช โอเคแสดงว่าต้องเร็วมากๆแล้วจุดนี้ ฮึบโอเคนั่นแหละ แล้วก็ฮู้ โอเคแล้วก็ผลักตรงนี้สินะ โอเคเข้าใจแล้ว โอเค โอเค โอเคแล้วก็ปิดตรงนี้ลาวาก็จะหยุดไหลสินะ อ่าฮะ ดีงามมาก ลาวาตรงนี้หยุดไหลแล้ว สินะ กลับเลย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 I see มันมีเทคนิคตรงนี้อยู่นี่โอ้ ฮึบ ด่วนเลยด่วนเลย ต้องไปเอาจุด save ก่อนละ โอ้ลืม ฮึบ ไปตรงนู้นกันเลยโอเค save ก่อนนะ โอเค เราจะลองลงไปข้างล่างดูว่าข้างล่างที่ว่าที่มันไม่ค่อยมีของแล้วนะ โอ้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  ข้างล่างที่ไม่มีลาวาแล้วงั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่ ฮึบฮึบ โอเคมาตรงนี้สินะที่เมื่อกี้ ลาวาปิดแล้วใช่ไหม ขอดู map แป๊บ ใช่ไหมใช่สิตรงนี้ลาวาปิดแล้ว เราก็จะเข้าตรงนี้ได้อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ขอ save ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ อีหยังวะเนี่ย ไอตัวชุดยับนี่อีกแล้วฉันละเกียดแกจริงๆเลย ตรงนี้ไม่ได้เหรอ ทุบตรงนี้แล้วไงต่อล่ะโอ้โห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 เดี๋ยว แตก ทำไมวะเนี่ยขอดูความแบบว่า ความกระโดดถึงหน่อยนะ ฮู้ โอเคถึงโอเค เพราะงั้นเราจะต้องปั๊มลงไปตรงนี้ ปั๊บแล้วก็ขึ้นไป โอเคถึงแล้ว แล้วมันก็จะทำลายทุกสิ่งพินาศ อ่าฮะ อ๋อมันมีวนมาอีกรอบเหรอ โอเคแสดงว่าพอวนมาเสร็จแล้วเราก็โอ้ <laughs> ไม่น่าเลยกู โอเคพอเข้าใจแล้ว ฉันจะต้อง ฮึบ โซโอเค ฉันจะต้องรีบดันไปสินะ โอเค โอเค ดันแบบนี้ก่อน ตอนนี้ฉันจะซ่อนตัวได้โอเค โอเคโอเค โอเค โอเคหยุดได้แล้ว เกือบ เกือบร่วงเกือบร่วง โอเคตรงนี้ก็ถูก ปิดทางแล้วสินะ โอเคเกือบแล้วชีวิต อ๋อฮะอ๋อ ตรงนี้ขึ้นโดดขึ้นไปปุ๊บ โอเค ออกไปแล้ว save ข้างนอกแล้วกัน save ตรงนี้โอเค เราก็จะมาตรงนี้สินะ โอเค มาเป็นทอดๆอย่างนี้ อ๋อยังไงวะเนี่ย โอเคมันมีอย่างนี้ก็ <laughs> ด้านขวาไม่ขยับเลยเว้ยเด้ อ๋อฮะ save ตรงนี้ก่อนดีไหมเนี่ยมีให้ save ก่อนแล้วกัน ฮึบ <laughs> เร็วไป โอเคโอเคเข้าใจละ ฮึบ อ่าฮะโอเค อ่า ฮึบโอเค โอ้โห ถ้าฉันไม่ผ่านตัวนี้ฉันคงจะแบบ นอนไม่หลับอะนะ อ่า อ้าว ฮุซ ฮุซโอเค โอเคอย่าโดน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 ฮุซ ยิงเร็วๆเลยสิวะ ฮึซ โอเค ได้ละ ฮึซ โอเค ได้ละ save ก่อนเลย save ก่อนเลย ตรงนี้คืออันอย่างวะ save แล้วโอ้แตก ตอนนี้คืออันอย่างอะ เฮ้ อ๋อต้องระเบิดตรงนั้นก่อน โอเค ระเบิดแล้วไงต่อ สาวเงียบเลย อย่าบอกนะว่า แค่ไปเอาไอ้สิ่งนั้นอะ อ่าฮะ ยังไงต่อวะเนี่ย อ่า โอเค เอา เฮ้ย โอเค <laughs> save ทางออกก่อนเลย save ทางออกทีโอเค โอเค ฉันจะไปตรงนี้อีก แค่นี้อะนะ อ๋อตรงนี้มีตรงนี้กัน โอเค เอียงวะเนี่ย ฝาห้องทำ quest โอเคเข้ามาตรงนี้สินะ เออล่ะ โอเค โอเคตัวนี้ไม่ต้องใช้นั่นก็ได้ ไปน่าจะเป็นทางย้อนกลับสินะ โอเค ยังไงต่อวะเนี่ย save ก่อนดีไหม save ก่อนดีกว่า อูล่ะตัวนี้ทำอะไรเนี่ยโอ้ ability off โอเค ปิดตรงนี้ แล้วไงต่อล่ะ <laughs> ยังวะ my god ฮิมูจิ อะไรอ่ะ อ๋อต้องโดดก่อน ลืม ใจแตก ต้องโดดก่อนสินะฮูซ่า ฮูซ่า ฮู ฮูซ่า อ่าฮะ ฮึบ อ่าฮะ อ่าฮะทำไมไม่เห็นใจดีเลย เอา อ่า <laughs> ดุจังอะ save ก่อนเลยนะ อ๋อไปข้างล่างได้โอเค ข้างล่างทำอะไรได้ล่ะ ร้อนร้อนลืม แตก เดี๋ยวนะฉันขอ save แล้ว กดผิด up ability point ก่อน Ultra Speed Fire ดูไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วไอ้ยิงแรงเนี่ย Charge Dash Attack Enemy ความจริงตัวนี้ก็น่าสนใจนะ Charge Dash เดี๋ยวลองดูแล้วกัน โอเคเดี๋ยวลงไปตรงนี้ก่อน ยิงไอ้ตัวนี้แล้วกันมันน่ายิงมากเลย โอเค อ่าฮะอ่าฮะโอเคโอเคโอเคได้ละฉันได้ละ โอเค โอเค ปิดตรงไหนวะเนี่ย ว้าว ตรงที่แรกเลยนี่ฟรา เกม save โอ้โห ยังไงวะเนี่ย โอ้เกือบ โอ้โหมันมีนิดหนึ่งนี่หว่า โอ้ เกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค โอเครอดพ้น โอเครอดพ้น โอเคเปิดไฟล์ลิงก์ตัวนี้แล้วก็ลงไปตรงนี้เหรอ <laughs> แค่นี้จริงเหรอ ฉันว่าแล้วนะว่ามันจะต้องแค่นี้แหละ เว้ยได้ ฮึส อีกฝั่งมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย ขอดูก่อนนะ เปิดไฟตรงนี้กัน โอเค โอเคไม่ได้แตก <laughs> ขึ้นไปใหม่สินะ เหมือนแค่มาเปิดแมปอะ บ้าเอ้ย อ่าฮะ โอเค โอเค คือข้อดีของไอ้ตัวนี้คือมันยิงเร็วมากๆอะนะแต่ว่า โอเค โอเค เจ็บไปก่อนเลย วูบป่า โอเค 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 โอเคไปทางนี้แหละเรียบร้อยโอเค ขึ้นแล้ว save ตัวนี้กันเลย save ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ save ตัวนี้ก่อน โอเค save ตัวนี้นะครับแล้วก็ map ตัวนี้เป็นไงวะเนี่ย ลงไปข้างล่างสินะ ตัวนี้ยังไม่ต้องใช้แล้วกันใช้ลมก่อน โอเค ได้แล้วยังไงต่อวะเนี่ย ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ไอตัวนักยิงในตำนาน ฮึ ยังไงวะเนี่ย อ๋อโอเคโดดได้ แล้วก็ระเบิดสินะ Ori this rock appears unstable หินก็เนี่ยมาดูไม่แข็งแรงนะ Lord my right แสงของฉันเนี่ย น่าจะทำให้หยุดลาวาได้แล้วนะโอเคก็เราเคยทำมาก่อนรอบหนึ่งแล้วนี่ เอาจริงๆแล้ว แบม เราก็ไปด้านขวาสินะถ้าเข้าใจไม่ผิด อ๋อใช่เข้าใจถูกแล้ว ฉันเข้าใจถูกสินะ เราต้องไปด้านขวาตรงนี้ 52% แล้วเหรอว้าวน่าสนใจนี่ โอเค อ๋อต้องมาตรงนี้โอเคเข้าใจแล้ว <laughs> โดน โอโซโอโซ โอโซโอเค โอโซ โอโซ โอโซโอโซโอเค โอรา โอโซ อาล่ะถึงแล้วดีมาก เปิดจุด save ไปนี้ก่อน เปิดจุด save ไปนี้ก่อนก็ได้มี โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในประตูนั้นเดี๋ยวเรา พัก part ที่ตรงนั้นก่อนแล้วกันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ R U R U R E R E A E I O U A E I O U A E I O U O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  โอเค โอเคครับผมว่านะจุดนี้เดี๋ยวเรา save ตรงนี้แล้วเดี๋ยวพัก part กันตรงนี้ก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยว เจอกัน part หน้าครับส่วนใน part นี้ก็นี่ผมขอเบรกตรงนี้ก่อนแล้วครับเพราะ part นี้ไม่สามารถทำให้จบ ในหอคอยนี้ได้โอเค ก็เดี๋ยวเจอกัน part ต่อไปครับขอเล่นเกมให้สนุกนะครับสวัสดีครับ